เย้
สุโขทัย พิษณุโลก
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์นะครับเมืองลับแล
เป็นจังหวัดที่แบบว่า เราจะชอบพูดอย่างนี้นะคะไม่โกรธกันนะอิตรดิตถ์เนาะ
ครับ ทุกคนก็เลยจำได้แต่จำได้อยู่แล้วครับไป
ใช่ ค่ะ
อุตรดิตถ์ก็
บ่อย
เมืองลับแล
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งคนที่นั่นเขาบอกว่าห้ามพูดโกหกเด็ดขาด
อ่า
ครับผมเพราะว่าคนเมืองลับแลไม่พูดโกหกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พูดจริงๆนะครับ
หมดหรือยังหมดหรือยัง ครบแล้วเนาะ
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วนะคะ
งานก็จัดขึ้นนะครับระหว่าง
วันนี้วันแรก
วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 กันยายน 2567 นะครับที่ลานโปรโมชั่นชั้น
ค่ะ
1 JJ มอลล์จตุจักรติดแอร์แห่งนี้นะครับ
ค่ะก็บอกแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะว่างานนี้จริงๆแล้วเนี่ยของอร่อยของดีที่มากันทั้งหมดเนี่ยนะคะจัดขึ้นก็เพื่อให้เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดนะคะแล้วก็ขยายกลุ่มลูกค้าให้กับผลิตภัณฑ์ในชุมชนผลิตภัณฑ์โอท็อปและให้ผู้ประกอบการได้เรียนรู้ทักษะในการจัดการและก็การตลาดด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับนี่เรื่องจริงนะครับ
ใช่
เพราะว่าการเดินทางไปออกบูธแต่ละจุดแต่ละที่
อ่า
ไม่ใช่ง่ายนะครับ
ยากยังไงคะพี่
ต้องมีการจัดการต้องมีการเตรียมการ
อ่า
ทั้งหน่วยงานภาครัฐที่เป็นเจ้าภาพผู้สนับสนุนก็จัดการเตรียมการบางที
ถ่ายรูปภาพนิ่งเฉยๆพี่
โทษ
วางแผนเป็น
อยากถ่ายตรงไหน
นะคะโทษ
ปี
พี่ถ่ายเลย
นะคะโทษนะคะ
เฮ้ย อะไร คุณอะไรเราเนี่ยโอ้โห แน่